นะฮะบริษัท Netflix Korea ครับ ประกาศครับ เตรียมฉายซีรีส์เรียลิตี้ Culinary Class War Season 2ฮะในเดือนธันวาคม ปีนี้นะครับผมนะ
อ่า
ผ่าน Netflix ทั่วโลกนะฮะ
อืม
นะครับผม โดยCulinary เนี่ยกติกาก็จะเป็นแบบ 80 คนในกลุ่ม Black Spoon นะฮะหรือมือใหม่ หรือเชฟนอกกระแสเนี่ย ใช้นามแฝงครับ
อ่า
อาเรียนะครับผม และ 20 คนในกลุ่ม White Spoon ครับ เชฟที่มีชื่อเสียงนะฮะ ใช้ชื่อจริงครับ รวม 100 คนครับ ซึ่งกลุ่ม Black Spoon เนี่ย 80 คนจะถูกคัดเลือกเหลือเพียง 20 คน เพื่อแข่งกับกลุ่ม White Spoon ครับ ทั้งแบบทีมและ
อ่า
One on One
อืม
Battle
ครับ
และจะมีแข่งเป็นทีมผสมด้วย ทั้งหมดนี้ครับจะแข่งเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นฮะ
อ่าซึ่งโอ้ย
แล้วก็อีกรายการหนึ่ง
ครับ อืมซึ่งกระแสดีด้วยนะ
และ
อันเนี้ยกระแสดี
กระแสดี
อืม
นะครับผม แล้วก็อีกรายการหนึ่งครับPhysical Asia ครับ ซึ่งเป็นภาค spin-off ของ Physical 100
อ่าก็เก่งแข่งอึด
กำหนดใช้เดือนหน้า
อืม ครับอืม
นะคอนเซปต์หลักของซีซั่นนี้ก็คือการจับกลุ่มผู้แข่งขันตามประเทศ โดยให้เป็นทีมประจำชาติ ผู้แข่งขันจากแต่ละประเทศครับจะรวมกันแข่งขันเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศตัวเอง ประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันก็มีเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ มองโกเลีย ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ตุรกี ออสเตรเลีย และไทย นะครับผม
อ่า คนมีคนไทยไปแข่งด้วย
ไทยเข้าแข่งด้วยนะ
อ่ามีคนไทยแข่งด้วยนะอ่า
นะหนึ่งในผู้แข่งขันชื่อดังครับ อย่างแมนนี่ปาเกียวครับ หลายคนรู้จักแน่นอนนะฮะ
อ่าถูกต้อง
นักมวยตำนานจากฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งจะเป็นตัวแทนทีมฟิลิปปินส์ร่วมแข่งขันนะฮะ กติกาง่ายๆครับ กติกาการแข่งขันหลักครับ คือระบบทีมชาติ หากทีมประเทศใดถูกคัดออก สมาชิกทั้งทีมจะถูกตัดออกพร้อมกัน
ฮะ
นะครับผม
ก็ เหมือนส่งตัวแทนมาตกรอบถ้าตกรอบคนเดียวก็ไปกันหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปหมดเลย
โอ้
นะ โดยผู้ผลิตรายการครับ
โหดมาก
อย่างคุณจังโฮกี้นะครับผม กล่าวว่า จะมีการเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันอย่างสมบูรณ์ โดยอาจเปลี่ยนแนวคิดจากการแข่งขันแบบคัดคนเดียว ไปสู่การแข่งขันแบบทีมตามชาตินะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ชมยุคใหม่นะครับผมนะ
อันนี้ อ่า